เขาคือมนุษย์ที่เร็วที่สุด ทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าไกลแค่ไหนก็ไปได้ในพริบตา
ไปคุณลุงหรือมาหนาวเวอร์
โลกรอบตัวช่างดูเชื่องช้าน่าเบื่อสำหรับเขา ว่องไวดุจสายฟ้า ชายผู้เกลียดความเชื่องช้า เขาคือ The Fast Boy เอาทำไมนั่งหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ
ทั้งชีวิตอะเร็วไปทุกอย่าง แต่ซื้อของอะไรมา OTP อะมันยังไม่ส่งมาเลย พอเปลี่ยนเป็นมือถือใหม่ทำไมซวยแบบนี้ทำไงดีอะพัดไปสิพัดไปอยากได้เกมใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ แล้วไปอัปเดตกับ SCB หรือยัง
ต้องอัปเดตด้วยเหรอ
ไม่งั้น OTP ก็ส่งไปที่เบอร์มือถือเก่านะสิ รีบนำบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมสมุดบัญชีเงินฝากไปอัปเดตข้อมูลที่ SCB ได้ทุกสาขา
ง่ายอะถ้างั้นฟาสบอยไปก่อนนะแฟว
อัปเดตข้อมูลกับ SCB ชีวิตดีไม่ง้อฮีโร่